ดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าบอลพาปลูกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้าบอลก็พาเพื่อนๆมาชมการปลูกแตงร้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะปลูก2สายพันธุ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พรีเมียมนะครับ แล้วก็ทางฝั่งโน้นก็จะปลูกพันธุ์โพไซดอนนะครับ ก็วัตถุประสงค์นะครับ ก็เพื่อน้าบอลจะปลูกเปรียบเทียบนะครับ ให้เพื่อนๆดูระหว่าง แตง2สายพันธุ์นี้นะครับ เปรียบเทียบความเขียว ของผลนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบความยาวนะครับ ทรงของผลนะครับแตง2พันธุ์นี้ก็จะเป็นของตะวันต้นกล้าเหมือนกันนะครับ ทั้งสองกระป๋องนะครับเป็นของบริษัทตะวันต้นกล้านะครับ แต่ว่า ทางฝั่งโน้นจะปลูกโพไซดอนนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้จะปลูกพรีเมียมนะครับ โอเคครับ เราไปปลูกกันเลยดีกว่าครับครับ ก็จะหว่านปุ๋ยลงไปนะครับ ก็จะหว่านลงไปประมาณนี้นะครับ
จากนั้นก็ใช้คลาดเกลี่ยดินนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นสูตร 10-5-5 นะครับของ CP หมอดินนะครับ จากนั้นเราก็ดึงสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดที่ใช้ก็จะเป็นระยะห่าง 10 เซนแล้วก็รูน้ำ2รูนะครับ นี่ครับ หลังจากดึงสายน้ำหยดเสร็จแล้วก็จะ คลุมผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคลุมผ้านะครับ ผ้ายางนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ 40 เซนนะครับ หลังจากคลุมผ้ายางเสร็จแล้วก็ทำการปล่อยน้ำแล้วก็ปลูกได้เลยครับ ของน้าบอลนี้จะวางเมล็ด 2 เมล็ดนะครับ แล้วก็ใช้ดิน ร่วนนะครับ กลบลงไปเลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพเลยนะครับ
นี่นะครับทีมงาน เดินก้มหน้าก้มตาไปแล้วนะครับหนึ่งคนไม่พูดไม่จานะครับ ลูกชายนะครับ ตอนนี้ก็ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะครับก็อายุได้16วันนะครับจากวันที่ปลูก นี่ก็หน้าตาของทีมงานนะครับทีมงานแตงซิ่งนะครับ ปักหลักนะครับปักหลักแตงวันนี้นะครับ16 วันก็อายุประมาณนี้นะครับเริ่มจะมีมือแล้วนะครับ ที่เพื่อนเห็นอันนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับว่ามือของแตงนะครับนี่นะครับ ก็ปักหลักเสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ ขึงตาข่ายนะครับนี่ ของน้าบอลนะครับจะตอก เฉพาะ ต้นแรกแล้วก็ต้นสุดท้ายของแถวนะครับ จะตอกให้แน่นนะครับแล้วก็ค้ำนะครับ
นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เราก็จะ ไม่รู้ว่า จะต้องใช้ยาตัวไหนบ้างนะครับ ในการ ฉีดพ่นแตงนะครับ เมื่อ เริ่มปลูกนะครับ ตั้งแต่ตอนต้นเล็กๆนะครับ ยาที่น้าบอลใช้วันนี้นะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ ตัวนี้นะครับเป็น เซฟวินนะครับเซฟวิน 85นะครับ ยาตัวนี้ก็มีหน้าที่ กำจัดแมลงนะครับ พวก แมลงวีแล้วก็พวกแมลงเต่าแตงนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ตัวดัก G3 นะครับตัวนี้ก็เป็นยาแปลงเพศนะครับ ทีนี้ ยาตัวนี้นะครับจะใส่ครั้งแรกตอนที่ แตงของเราเนี่ยมีใบออกมาได้2ใบนะครับเป็น2ใบที่เป็นใบ ทางบ้านน้าบอลจะเรียกว่าใบเบี้ยนะครับก็คือ2ใบแรกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะฉีดอีกครั้งตอนที่ มี2ใบจริงนะครับ2ใบจริงใบที่เป็นหยักๆนะครับก็เรียกว่าใบจริงนะครับก็ฉีดอีก1ครั้งนะครับ แต่ ของน้าบอลนี่จะฉีดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ายาแปลงเพศขวดนี้จะหมดนะครับน้าบอลก็จะ เลิกฉีดนะครับต่อครั้งนะครับต่อหนึ่งรอบที่ปลูกนะครับ ลืมบอกไปนะครับตัวนี้ก็เป็น งอโมน แคลเซียมโบรอนนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นโทโบตัวนี้ก็น่าจะหายากหาซื้อยากหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะ มีพวก สาหร่ายทะเลนะครับแล้วก็ จะมีพวก
มีจิบเบอร์ลินนะครับที่ช่วยในการเลื้อยเถาของแตงกวานะครับ
สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า ยาจับใบนะครับสารจับใบยาจับใบอะไรประมาณนี้นะครับยาซึมใบนะครับ น้าบอลก็ใช้2ช้อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อีมาเมกตินนะครับ อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับใช้ตอนที่ เริ่มมีหนอนนะครับหนอนตัวเขียวๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้นะครับอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ หลังจากนั้นเราก็คน ละลายนะครับคนยาให้ละลายครับ ก็นำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ
พันธุ์โพไซดอนเนี่ยนะครับ ปลูกได้6แถวนะครับ6แถวของน้าบอลเนี่ยนะครับก็ หมดแตงไป1กระป๋องพอดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะหมดอยู่ที่แถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับแถวนี้เลยนะครับนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นต้นใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วที่ต้นเล็กนั้นก็เป็นพันธุ์พรีเมียมนะครับ ก็คือ เห็นความเจริญเติบโตที่แตกต่างกันได้ชัดนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือพรีเมียมนะครับจะต้นเล็กกว่า โตช้ากว่านะครับ ส่วนพันธุ์โพไซดอนเนี่ย โตเร็วกว่านะครับต้นใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ1กระป๋องก็ได้6แถวนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับที่ข้ามฟากไปนะครับฝั่งนั้นก็เป็นพันธุ์พรีเมียมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือพันธุ์โพไซดอนเนี่ยนะครับ ก็คือที่น้าบอลได้สังเกตดูนะครับก็คือ ระยะเริ่มนะครับระยะเริ่มแรก ที่โคนนะครับที่โคนต้นขึ้นมานะครับ จะเป็นดอกนะครับ จะเป็นดอกนะครับจะเป็นดอกผู้นะครับจะไม่ค่อยเป็นลูกนะครับ ลูกก็จะมาอยู่ที่ปลายนะครับ เดี๋ยวน้าบอลจะพามาให้ดูต้นที่มัน โตหน่อยนะครับ ต้นที่มันโตฮะเรามาดูต้นนี้กันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสังเกต เห็นไหมครับมันจะเป็นดอกนะครับ จะเป็นดอกนะครับ นี่ก็เป็นดอกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับต้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้เป็นลูกนะครับเป็นลูกแล้วก็จะเป็นดอกนะครับ เป็นดอกนะครับ นี่นะครับเป็นดอก ก็คือ ที่สังเกตดูนะครับหลายๆต้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกันหมดนะครับ ก็คือลูกนะครับ ที่เป็นลูกก็จะอยู่ที่ปลายต้นนะครับ แล้วก็ขึ้นมาประมาณ3กิ่งเนี่ยที่โคนเนี่ยก็จะเป็นดอกนะครับ ดูต้นนี้ครับ นี่เห็นไหมครับที่ยอดตัวนี้เป็นลูกนะครับนี่ นี่เป็นลูกนะครับ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นดอกนะครับ เป็นดอกนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ค่อยได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเก็บผลผลิต น้าบอลก็จะมาทำเป็นคลิป อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ดูว่าการแตกต่างนะครับความแตกต่างระหว่างเจ้าพรีเมียมแล้วก็เจ้า โพไซดอนเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปกตินะครับที่น้าบอลเคยปลูก พันธุ์พรีเมียมนี่เขาก็จะเป็นลูก เริ่มมาจาก โคนต้นเลยนะครับแต่ว่าโพไซดอนเนี่ย น้าบอลคิดว่าไม่น่าจะดก สู้พรีเมียมได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องสีผลเนี่ยเราค่อยมาติดตามกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกด ติดตามช่องของน้าบอลด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูความแตกต่างของแตงร้านสองสายพันธุ์นี้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ สุดท้ายนะครับน้าบอลก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ เป็นที่รักของทุกคนนะครับ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนากันทุกประการนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ จะต้องโชคดีแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเจอเต่านะครับ เจอเต่าในสวนนะครับ ต้องโชคดีนะครับ จะต้องได้เงินแสนแน่ๆเลยครับรอบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย เจ้าตัวนี้ไปปล่อยในสระนะครับโน่นนะครับสระอยู่ข้างหน้าโน่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนเห็นตัวเลขบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ